กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีค่ะแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิง Vipada Sikapan มาจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย สังกัดสพม 16 เขตสงขลาสตูล สำหรับบทเพลงที่นำเข้าประกวดในวันนี้ เป็นบทเพลงที่มีชื่อว่า ทาราระทม และบทเพลงสากลที่ใช้ประกวดในวันนี้ เป็นบทเพลงที่มีชื่อว่า If I Ain't Got You เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
แววยินแต่เสียง น้ำหลากมาเสมือนยิ่งพาน้ำตาข้าหลัง ทารารักเอ่ยรักเคยฝ่าฟัง ท่ามกลางฟ้าเดือนสะพรั่งรักกลับอ้างว้างในคืนเดือนเพ็ญ รูปรอยเปิงหลัง ฟังจากใจมาไร้ความจริงทิ้งให้ลำเค็ญ มองเดือนครั้งใดมองใจไม่เว้น ค่ำคืนรักเคยเชยเช่นแสงแห่งเดือนเพ็ญเชยฟ้ารักรี รักจากพรากไป หาเพียงรอยอาลัยไม่มี สายน้ำยามเย็นก่อนเคยได้เป็นสักที ยิ่งแผ่วแววเสียงนาทีคล้ายเสียงเสียดสี ที่เย้ยดวงใจ โทคำอธิษฐาน เหมือนบ่วงมารมารับเอาคำสาบานข้าไป มนต์มารร้ายยิ่งรักจริงสลาย ตั้งปณิธานวอนไหวรักแห่งดวงใจ จงพบกันเถิด รักจากพรากไป หา เพียงรอยอาลัย ไม่มี สายน้ำยามเย็น ก่อนเคยได้เป็นสักขี ยินแผ่วแววเสียงนาทีคล้ายเสียงเสียดสี ที่เอ่ยดวงใจ โทษคำอธิษฐาน เหมือนบ่วงมารมารับเอาคำสาบานข้าไป มนต์มารร้ายยิ่งรักจริงสลาย ตั้งปณิธานวอนไหว้รักแห่งดวงใจ จงพบกันเถิด ขอบคุณค่ะ